ครับผมก่อนอื่นกับผมแอดเคนเคนก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้วันจันทร์ที่หก กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แอดเคนเคนก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนามาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้มีชุดเต็มมาฝากด้วยนะครับ เชิญดูได้เลยนะครับ
ครับผมมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ มาดูผลคำนวณ สูตร A นะครับ สูตร A แอดเคนเคนคำนวณได้ออกมานี่ครับ สาม สาม เจ็ด นะครับ สาม สาม เจ็ด นะครับ ส่วนสูตร B นะครับ สูตร B แอดเคนเคนคำนวณได้ออกมา เจ็ดศูนย์สาม นะครับ แอดเคนเคนก็ วางเด่นไปเลยนะครับ เด่นสามนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ จัดได้เลยนะครับ เหมือนงวดที่แล้วนะครับ ก็มาสองสูตรเหมือนกันครับ ติดเลขสามแอดเคนเคนก็วางสามนะครับ ก็มาบนนะครับ สาม สี่ นะครับ สาม สี่ สี่ สาม นะครับ ส่วนชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มนี่เลยครับแอดเคนเคนวางชุดเต็มไว้ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม นะครับ แล้วก็ เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ สอง นะครับ ถ้าเลขเบิ้ลก็จะเป็น สาม สาม และก็ เก้า เก้า นะครับ ถ้าเบิ้ลน่าจะมาตัวนี้นะครับ เก้า เก้า สาม สาม นะครับ ส่วน ชุดเน้นแอดเคนเคนก็ให้ยึดเลขสามเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ ดูต่อจาก นี้ไปเลยนะครับ เป็นชุดนี้ของแอดเคนเคนนะครับ
ตามนี้เลยนะครับ ชุดเน้นครับ แอดเคนเคนวางเด่นสามนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ จัดการได้เลยนะครับ ส่วนชุดสองตัวเน้น ก็คือหนึ่ง สามแล้วก็สอง สามนะครับ ส่วนชุดสามตัวเน้นก็ตามสูตรไปเลยนะครับ สูตร A สาม สาม เจ็ด นะครับ ส่วนสูตร B นะครับ สูตร B ได้เจ็ดศูนย์สามนะครับ ก็เชียร์ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้แอดเคนเคนขอ กล่าวคำอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจงประสบพบโชคร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงช่วงนี้โควิดยังไม่หายระบาดขอให้รักษาสุขภาพให้ดีๆนะครับสุดท้ายนี้แอดเคนเคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ